เล่น ไม่ส่งเสียงดัง ไม่วิ่งเล่นในห้องสมุด และไม่หยิบหนังสือออกจากห้องสมุดก่อนได้รับอนุญาต
ค่ะห้องสมุดมีหนังสือมากมายเลยลูกหลายพันเล่มนะคะให้กับเด็กๆนะคะเพราะฉะนั้นการใช้ห้องสมุดก็ต้องมีระเบียบวินัยไม่ส่งเสียงดังไม่วิ่งเล่นในห้องสมุด ไม่หยิบหนังสือออกจากห้องสมุดก่อนจะได้รับอนุญาตเราต้องมีบัตรสมาชิกใช่ไหมลูกถ้าจะขอยืมหนังสือก็ต้องทำไมคะต้องมีบัตรแล้วก็ลง เป็นลายลักษณ์อักษรตามระเบียบของห้องสมุดนะคะจะยืมได้กี่วันขอยืมได้กี่วันคืนวันไหน นะคะอ่าต้องไปตามกฎระเบียบทานอาหารในห้องสมุดได้ไหมลูกไม่ได้นะคะ ในห้องสมุดก็จะมีเจ้าหน้าที่บรรณารักษ์นะคะเจ้าที่บรรณารักษ์แล้วเราก็ยังมีเด็กๆนักเรียนพี่ๆป ห้า ป หกไปช่วยเหลือในห้องสมุดด้วย อ่าใครที่สนใจอ่านเขียนก็ดูตัวเองลูกเห็นได้ชัดว่าใคร รักการอ่านคนนั้นก็จะเป็นเด็กเก่งอ่านเก่งนะคะเขียนได้ อ่าอ่านได้เขียนคล่องเห็นไหมลูก อ่านี่มีเจ้าหน้าที่ห้องสมุด อ่าพี่เนยพี่เนยกับใคร อ่านักเรียนห้องนี้นะคะทำความดีนี่แหละลูกดีมากเลยไปช่วยคุณครูบรรณารักษ์ในห้องสมุดแล้วก็มีน้องๆมาขอยืมหนังสือก็ต้องบันทึกการขอยืมใช่ไหมลูกกำหนดวันวันคืนด้วยว่าคืนเมื่อไหร่นะคะ ต่อไปอ่านค่ะพร้อมกันลูก สนามเด็กเล่นก็มีว่าให้เด็กๆไว้เล่นนะคะ ที่ไหนลูก อ่าในโรงเรียนวังไกลกังวลของเรานี่เองนะคะ อ่าจะเล่นยังไงลูกบันไดลื่น ไอ้ไม่ใช่บันไดลื่นลูกนะคะอันนี้บันไดทางขึ้นขึ้นทางนี้ขึ้นไปแล้วลงทางนี้ต้องมี กฎระเบียบในการใช้ไม่ใช่ขึ้นทางปล่องนี้แล้วไปลงทางนี้ไปสวนกันในนี้ก็จะเกิดอุบัติเหตุได้เพราะฉะนั้นต้องเล่นอย่างระมัดระวังตาม กฎกติกาในการเล่นนะคะ อ่า ต่อไปเป็นเรื่องของการใช้พลังงานไฟฟ้าและก็น้ำประปาที่ไหนลูกที่โรงเรียนวังไกลกังวลของเรา เราทำนะคะ ที่สำหรับแปรงฟันให้กับเด็กๆหลังจากที่นักเรียนทานอาหารกลางวันแล้วหนูก็ต้องถือแก้วน้ำแปรงสีฟันยาสีฟันของตัวเองไปแปรงตรงนี้ให้สะอาด นะคะ ดูแลรักษาความสะอาดแล้วก็ที่สำคัญต้องใช้น้ำอย่างประหยัดอย่าเปิดก๊อกน้ำให้น้ำทิ้งไว้เพราะเรา ต้องจ่ายค่าน้ำประปานะคะแล้วก็เป็นการช่วยการอนุรักษ์พลังงานน้ำด้วยใช้อย่างประหยัดเมื่อไหร่ที่เราฟุ่มเฟือย นะคะใช้น้ำหรือใช้ไฟฟ้าอย่างฟุ่มเฟือยสักวันหนึ่งจะไม่มีน้ำและก็ไม่มีไฟฟ้าใช้นักเรียนก็จะลำบากนะคะ อ่านพร้อมกันค่ะสไลด์สุดท้ายแล้ว
ใช้กระแสไฟฟ้าและน้ำประปาอย่างประหยัด หลังเลิกใช้ให้ปิดทันทีอย่าเปิดไฟฟ้าหรือปิดก๊อกน้ำทิ้งไว้เพราะจะทำให้สิ้นเปลือง
อ่า เมื่อเลิกใช้แล้วไม่ว่าจะเป็นไฟฟ้าหรือน้ำประปาต้องปิดทันทีเพื่อเป็นการประหยัดพลังงานไฟฟ้าและก็น้ำด้วยต่อไปขอใช้วิชวลนะคะต่อไปเป็นแบบฝึกหัดให้นักเรียนเขียนต่อลงในสมุดเลยนะคะ อ่าบันทึกลงไปเลยในสมุดแบบฝึกหัด นะคะคำถาม นักเรียนควรมีมารยาทในการใช้สถานที่สาธารณะอย่างไรให้เหมาะสมตอบมาห้าข้อทำใส่สมุดเหลือเวลาสิบนาที ก่อนไปทานข้าวต้องส่งงานทุกคนค่ะ นะคะอาทำเลยลูก ตอบภาพรวมๆมาในการใช้ สมบัติของส่วนรวมและควรมีมารยาทอย่างไร ตอบเกินห้าข้อก็ได้นะลูก แต่ไม่ต่ำกว่าห้าข้อทำได้ไหมคะ อ้าวเขียนลงไปด้วยเขียนคำถามลงไปด้วยว่านักเรียนควรมีมารยาทในการใช้ สถานที่สาธารณะอย่างไร ให้เหมาะสม ตอบมาห้าข้อทำใส่สมุด สถานที่สาธารณะในโรงเรียนอาจจะเป็นห้องเรียนห้องสมุดโรงอาหารห้องน้ำห้องส้วมหรือ สนามเด็กเล่นสนามหญ้าเยอะแยะมากมาย ควรจะตอบให้ครอบคลุมหลายๆที่ลูกในโรงเรียนนะคะ ลงมือทำนะคะห้องนี้วันนี้มากี่คน กี่คนลูกขาดกี่คนคะ ทั้งหมดมีกี่คนลูก
สามสิบห้า
สามสิบห้าขาดสองคนต้องมีสมุดส่งคุณครูสามสิบสามเล่มก่อนไปทานข้าว ไม่ต้องนับเลยลูกทำเลยค่ะ สุพรรษาไม่ต้องนับแล้วทำเลย ไม่ต้องหันไปนับแล้วลูกคุณครูนับคนเดียวตอนนี้หนูนั่งทำงาน เขียนเรียงมาเลยข้อหนึ่งถึงข้อห้านะคะห้าข้อ นักเรียนควรมีมารยาทในการใช้สถานที่สาธารณะอย่างไรให้เหมาะสม นะคะ ตอบมาเช่นใช้ห้องสมุดอย่างไรใช้โรงอาหารอย่างไร ห้องน้ำห้องส้วม ห้องเรียน สนามเด็กเล่นหนูก็ตอบมาอาจจะอย่างละข้อละข้อก็ได้ลูก นะคะ หรือการใช้ ก๊อกน้ำแปรงฟันเนี่ยใช้อย่างไร ต่อไปมาดูสัปดาห์หน้าต้องเรียนเรื่องอะไรนะคะ ขอสไลด์นะคะสัปดาห์หน้า สัปดาห์หน้านะคะ วันพฤหัสบดีที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมนะคะสิ่งที่ต้องเตรียมมาดูนะคะหัวข้อเรื่องการประกอบอาหารประเภทต่างๆ อยากทำอาหารไหมลูกอ่าใกล้แล้วมีทำอาหารด้วยนะคะ จดนะคะสิ่งต้องเตรียม วันพฤหัสบดีที่ยี่สิบเอ็ดสิงหาคมทำไมวิชานี้ต้องให้โจทย์เพราะว่าเราพบกันสัปดาห์ละครั้งถ้าหนูไม่โจทย์หนูก็จะลืม ใช่ไหมลูกการประกอบอาหารประเภทต่างๆ อาอาจจะเตรียมภาพ ประกอบอาหารประเภทต่างๆหรือนำอาหาร ของจริงมาเลยลูก มาคนละหนึ่งอย่างอาหารที่ปรุงสุกแล้ว อาจจะเป็นการทอด นะคะ การทอดการต้ม การนึ่ง การลวก การย่างการผัดได้นั้นเลยที่บ้านมีกับข้าวอะไรวันนั้นขอคุณแม่มานิดเดียวลูกหนึ่งอย่างนะคะ มาดูประกอบการศึกษานะคะค่ะนักเรียนคะวันนี้นักเรียนได้เรียนรู้เรื่องของมารยาทในการใช้สถานที่สาธารณะแล้วคุณครูก็หวังว่าต่อไปนี้นะคะเด็กๆควรจะช่วยกันดูแลรักษานะคะดูแลรักษาสมบัติของส่วนรวมอย่างไรให้ใช้ได้ คงทนถาวรหรือใช้ได้นานนะคะมีอายุการใช้งานได้นานๆนั่นเองพบกันใหม่ในครั้งต่อไปนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
นักเรียนทั้งหมดทำความเคารพ